โอ้ยดีใจครับสนุกมากวันนี้ โอเคเลยครับ
เออ อ่ะหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว เออ
ปาดมาไล่ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับน้องลีโออธิปอุ้ยมาไล่หล่นข้อกำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ล่นหนาเวทีหนุ่มเจียราสิภาไปเก็บตกแล้วก็ไปเมืองบรรยากาศย้อนหลังกับน้องลีโออธิปพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยที่งานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์บอกเลยว่างานนี้ประทับใจ ประทับใจมันเป็นแนวใดเนาะปะจิระเล่นเจียระเล่ามาสิเว่าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระนะครับพี่น้องครับผมต้องวอถึงน้องลีโออธิปเลยนะครับผมอุ้ยประทับจิตประทับใจประทับอกอีหลีนะฮะ <laughs> ประทับหลายครั้งประทับหนุ่มเจียระแม่นแล้วพี่น้องครับผมนี่คือครั้งแรกที่หนุ่มเจียระได้เจอน้องลีโออธิปครั้งแรกได้เจอน้องลีโอในงานลูกทุ่งสแควร์พี่น้องครับผมถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ใจกลางกรุงเทพเลยเนาะที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับที่นี่พี่น้องครับเดี๋ยวหนุ่มเจียรานะฮะสิบห้าไปเมืองบรรยากาศเบื้องหลังหลายผู้หลายคนหรือว่าหลายมุมพี่น้องครับผมว่าได้เห็นกันกันเลยเสียมาบอกซูมูเจ้าฟังสัตตัวงานนี่คอยเป็นคนเก็บบรรยากาศเองพี่น้องครับผมโอ้ยบอกเลยว่ามาไล่หล่นคอกำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ล้นหน้าเวทีเสียงกรีดแตกสวดสวดอยู่พี่น้องครับพี่น้องครับผมเอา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 ตะบาก่อนอื่นก่อนใดอย่าลืมเด้อกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันเรากันเนาะพี่น้องเนาะมีใครจำหนุ่มจิระได้บ้างไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยเอาจังสิพี่น้องครับผมเอามาเมืองภาพไปพร้อมกันเออเอาเริ่มต้นพี่น้องครับผมนี่เห็นบอพอถึงคิวพอถึงเวลานะครับผมน้องลีโอนะฮะก็ขึ้นโชว์บนเวทีผลงานเพลงมาไล่นี่ก็ต้องร้อง <laughs> ผลงานเพลงขอล่าก็ต้องร้องเราเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงลองเพลงเราเป็นได้ไหมนี่ป๊าดเทิงมาไล่ปีกนกเทิงมาไล่ของข้อพี่น้องครับผมพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี จากหลายหม่องหลายบอลหลายมุมนะฮะเพิ่นเอามาให้น้องลีโอนี่นี่อีกมุมนึงเอาหนังทีมงานเขาไปยังบันนี้นั่นนั่นนั่นอ๋อคือว่ามันสิไปยิบมาไล่ไปได้แท้ไปยิบของซอยน้องลีโอถือของพี่น้องครับโอ้ยเอาเอาแดนเซอร์ยาฝ้าบางโอ้ยเจ้ากระไดหน่อยแดนเซอร์ยาฝ้าบางเออเออเอาโอ้ยกูน่ะกูน่ะเห็นบ่พี่น้องครับผมป๊าดคนล้นหน้าเวทีผู้ชมหลายอีหลีแฟนครับแนนอีหลีพี่น้องครับผมกำลังใจเอาลงจากเวทีแล้วที่นี่พี่น้องครับผมมามาเมืองอ่ะอ่ะอ่ะให้ลงจากเวทีพี่น้องครับผมพอหน่อยที่โอลงจากเวทีนะครับกับมาแสดงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเอาเอาเออเอาเออเป็นยังไงบ้างป๊อดหนักแท่นหนักแท่นเอาพี่น้องครับผมได้เมืองคลิปแล้วลองไปเมืองภาพดีกว่าว่าน้องลีโอเว่าแบบเต็มๆนี่เพิ่นสิว่าจังใด
ดีใจครับสนุกมากวันนี้โอเคเลยครับ ครับผม
ลีโอลีโออ่ะอ่ะหันมาหน่อยเร็วๆอ่ะอ่ะ เออ อ่ะรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยดีใจครับ สนุกมากวันนี้ โอเคเลยครับ
เออ อ่ะหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว เออ ขอบคุณครับ
พี่น้องครับนี่คือคลิปที่หนุ่มจิระถ่ายเองนะฮะแต่บัดที่นี่ยังไม่จบแค่นี้ คอยตามไปอีกเลยพี่น้องครับผมคอยอยากคุยกับน้องลีโอลีโอเอลีโอไอขอคุยน้ำแน่ไอขอถามแน่พี่น้องครับผมแต่ว่าไม่ได้ถามอย่างไรหรอกพี่น้องครับเวลาหน่อยก็เลยให้น้องได้โชว์เสียงร้องแบบสดๆสันตัว <laughs> มาไล่และขอลาลองไปฟังแบบสดๆกันพี่น้องครับผม
ทุกคนฮะอยากฟัง อยากฟังเสียงสดๆของลีโอเออจะขอลาหรือว่าจะมาอะไรหนึ่งผลงานเพลงให้พี่หน่อยเร็วอ่า
ขอช้างขอมาขอมาได้เลย ไม่เคยไม่เคยจะเคืองขัดคอ ขอ
มาอะไรเลยเอามาอะไร
เสียงน้องยังแผ่วของหู ยอดชู มาลายคนยาก
เออ ขอบคุณครับผม เออโอเคบ๊ายบายครับ
บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งศิลปินพี่น้องครับผมที่มาอยู่ในหัวใจของหนุ่มจิระน้องนะฮักแห้งอีหลีพี่น้องครับผมน่ารักมากเป็นกันเองคุยสนุกและที่สำคัญก็คือเข้าถึงโตง่ายบ่รู้นะสำหรับในมุมหนุ่มจิระนะหนุ่มจิระอาจจะเป็นดีเจหนุ่มจิระอาจจะเป็นพิธีกรก็ได้ก็เลยเข้าถึงโตง่ายเอ่อเข้าถึงหาน้องง่ายนะครับแต่หนุ่มจิระก็เชื่อว่าแฟนคลับแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อหรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่พี่น้องครับผมที่เจอน้องที่เจอน้องลีโอแล้วนะฮะจังได้กันอยากเข้าหาและน้องลีโอก็ต้อนรับสุขุสุขคนอันนี้สิ่งที่หนุ่มจิระมั่นใจ ต้อนรับแท้แน่นอนเพราะว่าอย่างพี่น้องครับเห็นจากการมาถ่ายรูปเห็นจากการมาเว้ามาคุยมาทักทายกันน้องลีโอคุยนำสุขคนพี่น้องครับผมแต่ว่าสุดท้ายพี่น้องครับผมสิ่งหนึ่งที่อยากสิบอกก็คืออยากให้น้องลีโอรักษามาตรฐานนี้ ทั้งผลงานเพลงร้องเพลงออกมาเพราะๆร้องเพลงออกมาม่วนๆให้แม่ๆพ่อๆแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนได้ฟังกันและที่สำคัญก็คือ มันระยะเออนิสัยความน่ารักความเป็นกันเองให้คงความแบบนี้ไว้เชื่อว่าผ่านไปอีกสองปีสามปีห้าปีสิบปีหรือไปตลอด แฟนคลับก็ยังฮักคือเก่าแฟนคลับก็ยังศรัทธาในตัวลีโอคือเก่าถ้าเกิดยังมีความน่ารักและยังมีความเป็นกันเองให้กับแฟนคลับเชื่อว่าจังได้เพิ่นกับว่าถิ่มเด้อลีโอเด้อขอให้น่ารักแบบนี้ไปตลอดแต่ว่าบอกเลยว่าหนุ่มจิระเจอลีโอครั้งนี้ครั้งแรกประทับใจเป็นหนึ่งในศิลปินที่เชื่อว่าหลายคนหลายคนก็ประทับใจและเฝ้ามองการเติบโตของน้องลีโอว่าจะไปได้ถึงขั้นไหนและเป็นเออและเป็นยังไงบ้างเออเอารอติดตามต่อไปพี่น้องครับผมแต่ที่สำคัญก็คือเป็นแห่งใจให้อีหลีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยทั้งหมดทั้งมวลในจักรวาล ลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับผมเก็บตกบรรยากาศของงานลูกทุ่งสแควร์มาให้มุงเจ้าเด่นเมืองกันถ้าเกิดชื่นชอบฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันเรากันนะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะครับผมฝากแน่กันแล้วกันนะฮะกับจิระเล่นจิระเล่ามา สิวาซูฟังสวัสดีครับ